ศักดิ์สยามแจ้งความสสเต้และทีวีช่องดังกล่าวหาเป็นคลัสเตอร์ทองหล่อสสเต้ตอบโต้ทันควัน ยี่สิบสาม เมษายน หกสี่ นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยได้มอบอำนาจให้นายทิวาการกระสังทนายความส่วนตัวเดินทางไปแจ้งความดำเนินคดีกับนายมงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลที่สภ.เมืองบุรีรัมย์กรณีที่เผยแพร่ข้อความอันเป็นเท็จไลฟ์ผ่าน เฟซบุ๊ก ชื่อมงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมาโดยนายมงคลกิตติ์ระบุว่านายศักดิ์สยามไปเที่ยวผับในย่านทองหล่อเมื่อปลายเดือนมีนาคมทำให้เกิดคลัสเตอร์ทองหล่อมีผู้ติดเชื้อประมาณหมื่นกว่าคนทำให้นายศักดิ์สยามได้รับความเสียหายเป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่ วงเล็บหนึ่งและมาตรา สิบหก นอกจากนี้นายศักดิ์สยามยังได้ฟ้องเอาผิดกับกลุ่มบริษัท Nation Broadcasting Corporation จำกัดรวมไปถึงระดับผู้บริหารอย่างประธานกรรมการและประธานกรรมการบริหารและอีกสองพิธีกรจัดรายการชื่อ Nation ทันข่าวค่ำที่เผยแพร่ทางสื่อโทรทัศน์ของ Nation ที วี และเว็บไซต์ YouTube ช่อง Nation ที วี ยี่สิบสอง เมื่อวันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมาโดยระบุว่าเป็นการนำข้อความอันเป็นเท็จว่านายศักดิ์สยามไปเที่ยวสถานบันเทิงย่านทองหล่อทำให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า การกระทำของผู้ถูกกล่าวหาดังกล่าวทำให้ผู้เสียหายได้รับความเสียหายด้านนายมงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลตอบโต้ทันทีผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวเป็นรูปเอกสารการแจ้งความที่ถูกนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมแจ้งความดำเนินคดีระบุว่าขอบคุณเสี่ยโอที่กรุณาฟ้องผมต่างคนต่างทำหน้าที่เสี่ยโอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมทำหน้าที่ตัวแทนครม วี เอส ผมทำหน้าที่ตัวแทนประชาชนรอหมายอยู่ออกหมายเร็วๆนะผมจะได้อาศัยอำนาจศาลเรียกพยานทั้งบุคคลเจ้าของเครือข่ายมือถือ เอ ไอ เอส ดี แท็ก True ตรวจสอบไทม์ไลน์ทุกคนที่ใกล้ชิดพี่ตำรวจทองหล่อทั้งสน.รวมทั้งพี่และรัฐมนตรีทุกคนในครม.ว่าในช่วงวันที่ หนึ่งถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมและ หนึ่งถึงห้า เมษายนใครไปแถวทองหล่อบ้างรวมทั้งรายละเอียดในการสนทนากันผ่านมือถือในช่วงดังกล่าวด้วยว่าคุยกันเรื่องใดบ้าง